อุ้ย เฮ้ย
ไส้แตก
ตาแตกนั่นน่ะ
พาจอเบอรี่หืม
เป็นไง เฮ้ยทุกคน
ไส้เปรี้ยวมากเลยอ่ะ
หกสิบหกบาทแพงแต่ว่ามันอร่อยอ่ะ
ดึงโอ้ my god
อ้าวไม่มีลูกตาเหรอ
มันเหมือน อ้าว อ้าวมันหลอก
คุณ มันมีแค่สีขาว
มันหลอกอ่ะ เดี๋ยวทุกคนดู อันนี้ เฮ้ย มันหลอกดาวอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พี่อีฟนะคะ
ๆน้องเค้กค่ะ
วันนี้เรามีนี่ ตื่นเต้นมากรอมานานมาก
นี่ มาใกล้ๆค่ะ
เจลลี่ลูกตา
ใช
แท้ๆที่เราสั่งมา
่ ใช่ค่ะ
อันนี้ของ
แท้
อันนี้ของ
ปลอม
เฮ้ย และอันนี้ของ
ปลอม
ปลอมและปลอมกว่า
ใช่แบบปลอมแบบไม่มีที่แบบ
ปลอมแบบไม่มีที่สิ้นสุด
อ่าหนูจะแกะของแท้ให้ดูก่อนนะคะ
ของแท้ซื้อมาสิบลูก ลูกละ
หกสิบหกบาท
โอ้ หกสิบหกบาท
ซึ่งมันก็แพงนะแบบลูกหนึ่งอ่ะ
หกสิบหกบาท
โอ้ my god
เขาบอกว่าผลิตจากเยอรมัน อันนี้พี่พิมพ์เขาไปดูมา
ใช่ หอมผลไม้อ่ะ
มันหอมเป็นเจลลี่ จะเหมือนปีโป้ก็มันจะดูแพงกว่าปีโป้นะ
ใช่ไหม
กลิ่นอะกลิ่นมันดูแพงกว่าปีโป้
ใช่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 อุ๊ย
อันนี้หกสิบหกบาท
ดูดิมีตาสีฟ้าด้วย
เฮ้ตาสีชมพูสีเขียว
นี่ด้วย หนูเป็นคนตาสีฟ้าดีกว่าหนูอยากเป็นลูกครึ่ง
ทำไมนึกถึงแม่นาคอะ
อุ้ยเฮ้ยเหมือนปีศาจอ่ะเฮ้ยเหมือนปีศาจอ่ะ
เหรอ
เบ้อ
และอันนี้แกะเลยลูกละสิบ
สิบเจ็ดบาท
บาท เป็นของ
ปลอม
เนี่ยมันก็จะห่อมาแบบเนี้ย จริงๆอันนี้มันจะมีถุงนะ
ใช่
แต่ทำไมเขา
ถุง
ดดมกลิ่นก่อนดมกลิ่น
คล้ายๆกลิ่นอันนั้นน่ะ แต่สีไม่เหมือนนะ
จริงเหรอ
ประเด็นนะทุกคน คือเราต้องแยกจานนะ ไม่งั้นเราจะสับสน มันมีปิ้นออกมาด้วยอ่ะ
ไม่ไม่มันมี
ทุกคนมาดูดิ
แต่
มันมีปิ้นออกมา
ไม่ของปลอม
มันเป็นตาปลาหรือเปล่า <laughs> ทุกคนมันเป็นตาปลาเหรอ สามจานสามร้านนะทุกคน
อุ้ย ทุกคนมัน
มันมีปิ้นออกมาด้วยอ่ะ
แต่กลิ่นมันดู
เนี่ยเขาบอกควรแช่เย็นนะ แล้วก็กินก่อนปีหน้า เดือนเดือน
กินก่อนปีหน้า กลิ่นมันแบบ
แก คือมันเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ย
อันเนี้ยหอมหลอกว่ะ อันนั้นดูหอมพรีเมียม
ใช่
เออ
กลิ่นเหมือนแตงโมเลย
อันนี้เหมือนหอมทั่วไปที่เราเจอกันในขนมอ่ะ
ใช่
และสุดท้ายลูกละ
สิบเอ็ดบาท
อีกร้านหนึ่ง
ใช่ คนละร้าน
สามร้าน
มาสามร้าน
ยัง
อุ้ยดูทำไมเน่าจังอ่ะ
<laughs> แล้วมันแบบมันแยกส่วนนะ
เฮ้ยมันมีดำๆด้วยอ่ะ
ไม่เส้นเลือด
มันเหมือนขี้กุ้งอ่ะทุกคน
เฮ้ยเสียปะเนี่ย
คือเส้น เส้นเลือดหรือเปล่า
แล้วอันนี้มันแตกตรงกลาง
ไม่ไม่ มันเหมือนแยกชิ้นออกมาเนี่ยลองดูดีๆ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวลูกโลกเหรอพี่ทีม
ลูกโลกลูกโลก
พี่ทีมสั่งมาเหรอ
ใช่
อืมแต่กลิ่นหอมนะ
เจลลี่ลูกโลก แล้วดูดูดูเปรียบเทียบ มันดูแบบขนาดมันเล็กกว่าเพื่อนเลยนะ
อ่ะ
อันละสิบเอ็ดบาทน้องเค้กอย่าไปปนเดี๋ยวไปปนสามอันทุก
เดี๋ยวทีนี้
นี่นะคะ
คนมาดูนะคะสามอัน
มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เอ้ย แต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนกันนะ
อ่ะน้องเค้ก
แต่ว่าสีนี้จะสดกว่าไหมให้ดูจากข้างหลังปะ
ทุกคน
มีวิธีดูหลายแบบเดี๋ยวเราจะสอนว่าดูยังไงบ้าง
นี่ ว่าเป็นของแท้ของปลอม
อ่ะ
ใช่
เริ่มจากเอาของแท้มาก่อนนะ
ใช่
เอาสีเดียวกันนี้
นี่
เอาสีเขียวดิ
อ้าวสีเขียว นี่อันนี้ไม่มีสี
นี่ไม่เป็นไรเอาเขียวเขียวเขียว
เหลืองเขียวนี่ไงเขียวเขียวเขียว โอเค โอ้ my god
โอ้ทำไมดูแบบ ทุกคนดูที่ตาเปล่าก็รู้เลยไหนของแท้ไหนของเทียม
<laughs> ตาเข
อันนี้ตาเข
แม่ตาแตกนะ
แล้วราคาราคาคือมันไล่ไปนะ อันนี้แพงสุด
ใช่
อันนี้ถูกลงมา อันนี้ถูกที่สุด หกสิบหก สิบเจ็ด แล้วสิบเอ็ดบาท อ่ะ ดูอันอันแรกก่อน อันนี้ไอ้ตาเขียวอะม่านตามันจะใหญ่
ใช่แล้วไอ้ลูกตาเล็กมันจะเล็ก
และไอ้ตาดำมันจะเล็กๆ แล้วมันก็จะมีเหมือนสีเยิ้มๆเนาะ
ๆ ใช่
แล้วข้างๆมันดูแพงอะ
แล้วเส้นเลือดมันจะออกม่วงๆหน่อย
เส้นเลือดมันจะดูแพง อ่ะดูเส้นเลือดตัวนี้ เดี๋ยวเขาทีละอัน เส้นเลือดตัวนี้มันเหมือนกับสักยันต์อักขระ
<laughs> มันเหมือนมันเหมือนเป็น
อ่า ไม่ไม่
ใช่ป่ะ
เหมือนอะไรสักอย่างอะ
มันจะมีเซอร์ไพรส์มากกว่านี้เวลาเปิดอ่ะเออเออเออ
แล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แล้วทุกคนดูอีเส้นเลือดตัวนี้ดิ
เยิ้ม
เหมือนแบบไม่ตั้ง
<laughs> เยิ้ม
ไม่ตั้ง ไม่ตั้งใจเกิดแล้วตาก็เข <laughs> แล้วอ่ะค่อยๆ
น้องเอเลี่ยนอ่ะ
เฮ้ย แล้วมันมีตรงเนี้ย ตาแตกอ่ะโดนต่อยมา
ไม่มันคือเส้นเลือดมันหรือเปล่าเส้นเลือดตา
ตามันแตกอ่ะ อ่ะมองข้างมองข้างมองข้างอุ้ยตาแตกจริงๆอลิมอ่ะ เห็นปะ
ต้องไปหาหมอตา
เออ ตาแบบแยกร่างอ่ะ อ่ะดูข้างๆก่อนดูข้างๆก่อน
อืมชิดิ อ่ะเดี๋ยวข้างๆให้ดูนะคะ
ข้างๆ อันนั้นเขาก็ยังดูโอเคอยู่นะ ดูอันนี้ดิ มันดูไม่ไม่สมานฉันท์นะ
อืมมันดูแบบมันดูโหว่งๆไงไม่รู้อะ
มาจาก มันดูนี่ดูอันนี้สีแดงชมพู อันนี้สีแดงใช่ป่ะ มาคนละโรงงานกัน
โค เอามาประกบกัน
ส่วนอันเนี้ยแยกไปเลย โอเคแล้วหันหลัง
อันนี้จะมียี่ห้อ
อันเนี้ยมันจะมียี่ห้อแล้วมันดูแบบ smooth หมดเลยอะทั้งอันน่ะ
ใช่
ไหนหกสิบหกบาทอะก๋วยเตี๋ยวสองชามอะทุกคน
เออ กับเยลลี่ลูกหนึ่ง
แล้วอันนี้ก็แบบอะไรอะมันบุบอะเออ
บุบ ตาโบ
ตาโบอะแล้วก็อันนี้
อันนี้เหมือนกันประกบ
เอ้ยมันมีตาสีดำอะ
ข้างหลังอ่ะข้างหลังอ่ะ
เฮ้ยข้างหลังมันข้างหลังมันมีสองตาเลยมันหลอกหลอนเรา
ทะลุออกมา ใช่ใช่ใช่
<laughs> มันหลอกหลอนเรา
เฮ้ย ข้างหลังมันมีสองตาแล้วเราดูแพ็กเกจจิ้งอันนี้มี อันนี้ของแท้มันจะมียี่ห้อ แล้วก็จะมีอันนี้เปิดใช่ป่ะ
ใช่ ใช่
เปิดด้านเดียว อันนี้ก็จะเปิดด้านเดียว แต่ว่าพลาสติกมันจะดูถูกๆหน่อย
พลาสติกมันดูไม่ค่อยเท่ากัน
ดูดูจากไอเนี้ยลูกตาเนี่ยเส้นเลือดเนี่ยมันไม่ใช่แล้วแหละ ส่วนอันเนี้ยมันจะเป็นที่เปิดสองข้าง
<laughs>
แล้วก็จะมีม่านตาทั้งสองด้านเลย
ใช่
แบบนี้
เปิดอุ้ย
เปิดง่าย
เปิดง่าย
อุ้ย เหมือนเยลลี่เลยอ่ะแบบ
เปิดง่ายแพงเกิน
ดูดิ ดูดิดึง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 โอเคเดี๋ยวหนูจะวางให้ดู
เอามาวางสิ หกสิบหกบาทเหรอ
โอ้
เฮ้ย น่ากินว่ะ
เดี๋ยวมันปกเปียกมากเลยอะ
เฮ้ย มันเหมือนไข่ไข่ตานีอะ
ดูด
ทุกิคนมันเหมือนไข่ตานีมาก
ที่มันอยู่ในเนี่ย ในไข่ดาว
เล็บหักแล้วมั้ง
โอ้ย
<laughs> เดี๋ยวนะ
เล็บหัก
โอ้ my god
พี่พี่ช่วยสิ
โอ้ยโอ้ยเปิดยากค่ะทุกคน เล็บจะฉีกอะ
หนูว่าต้องเอากรรไกรมาแตะ
โอ้โหนี่คือมาตรฐานการผลิตนะเนี่ย
มาตรฐานแรกก็พลาดแล้ว
ติดกาวตาช้างอะ
แต่ว่าไอ้ยูทูบเบอร์คนหนึ่งอ่ะเปิดแทบตายอะเขาบอก
นี่
นี่เสร็จแล้วโอ้
นี่มัน
โอ้ย
ย
เออตัดได้ไง
มันไม่น่ากินเลยอ่ะ มันมีดำๆด้วยอ่ะ
แล้ว
ดูดิ แล้วมันเป็นแบบเด้งดึงเหมือนแบบไม้เป็นโล่ที่มันแข็งๆอ่ะ
เออ
อันนี้มันดูแบบเป็นแบบนิ่มๆอ่ะเห็นทุกคนเห็นปะมันจะนิ่มๆเนี่ยเด้งดึงอ่ะ
เด้งเด้งเด้งดื้ออะ
เดี๋ยวนะ หนูว่ามันติดกาวมา
อันอันตรงกลางยังไม่ได้เลยตอนนี้
อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
สิบเจ็ดแบบ
โอ้โห
โอ้
Oh my god โอ้ยแกะยากมากเลยอ่ะโอ้ยเหมือนเต้าหู้เลยอ่ะเฮ้ยมันเหมือน
อ้าวไม่มีลูกตาเหรอ
อ้าวอ้าวมันหลอก
คุณ มันมีแค่สีขาว
มันหลอกอ่ะเดี๋ยวทุกคนดู อันนี้ เฮ้ยมันหลอกดาวอ่ะ
ๆอันเนี้ยยังพอแบบเออมีสีดำออกมาด้วยแต่นี้
อะไรอ่ะ
ขาวนวล
มันไม่มีอ่ะสิบ
ราคาเท่าไหร่นะ
สิบเจ็ดบ
เจ็ดบา
เออ
าท
ท
แต่ว่าอันที่ถูกกว่ายังมี
ออกมา
ลูกตาอยู่
แล้วนี่คืออะไร
สีขาวๆเอ้ย
เต้าหวย อ่ะเรามากินกันดีกว่าพร้อมกัน
อุ้ยเปิดง่ายแล้วก็มันแบบเด้งดื๋ออ่ะมันน่ากินอ่ะ
นี่ หอมมากหอมแบบผลไม้แบบเปรี้ยวๆเฮ้ยแต่มันน่ารักจัง
รูปโลกนะอันนี้แกะออกมาแล้วแกะยากมากต้องใช้กรรไกรตัด
เฮ้ยแต่ว่ามันดูเฮ้ยแต่มันดู
หลอกดาว
เออแต่ทุกอย่างอ่ะอันนี้ก็คือมันไม่มีรูปโลกหรอกมันเป็นแค่กลมๆหอมแบบหลอกๆอ่ะ
ดีนะเอาตรงๆอ่ะ แต่มันหอมมาก อืมหอมแบบมันจะหอมผลไม้ก็ไม่เชิง
หอมแบบผสมสารเคมีไงไม่รู้ <laughs> หอมแบบว่ากินแล้ว กินแล้วต้องลุ้นอ่ะทุกคน อ่ะเรามากินของแท้กันก่อนเลยดีกว่า
ใช่
มาเริ่มเลยเริ่มเลยเอาสีเหลืองพี่อีแบบ
หนูเอาสีฟ้า
โอ้ทุกคนมันเด้งมาก
ดึง
มันเด้งดึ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 งเนี่ย ดูสิอ่ะดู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 ความเด้งของมันอ่ะแล้วดูอีกตรงกลาง
เหมือนไข่
ดูตรงกลางอันนี้มันจะเด้งดูแบบเนื้อ texture มันดีมันจะมันๆเด้งๆแล้วอันนี้มันเหมือนแบบเนื้อไม่มันไม่ประสานกันอะทุกพี่ทีมดูดิ
มันเหมือนมีฟองอากาศอยู่
เห็นไหมเห็นไหม
อืมอืม
ข้างในอ่ะ
แต่มันเหมือนมีไส้อยู่ข้างในนะอันเนี้ยแล้วดูอันสุดท้ายนะ มันเป็นเจลลี่เลย
แข็งๆอันเกลลี่แบร์
มันเป็นไอ้นี่มันคล้ายกับอะไรนะที่มันเป็นแบบ เอออย่างนั้นน่ะ
อ่ะกินก่อน
อืมแล้วมันโคตรนิ่มเลยอ่ะ อืมหวานมากมันมีไส้ อืม เหมือนไส้สตรอเบอรี่อ่ะ
ชิบ
หวานหวานเปรี้ยวๆโอ้โหเปรี้ยวมาก
เหรอ
อืม
เขาบอกว่าถ้าของแท้อะไส้จะเปรี้ยวมาก
โอ้โห อืมอร่อยนะ ดูตาดิอร่อยอ่ะไม่ใครกินดิ
<laughs> อร่อยจริงปะเนี่ย
อร่อยจริง ไส้เป็นไรไส้เหมือนกันเลยเหรอ เฮ้ยสีเหมือนกันปะ ให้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 พี่ทิมดู
เหมือนกัน ฮาจอเบอรี่หืม
เป็นไง
ไส้เปรี้ยวมากเลยอ่ะ
เฮ้ยทุกคน หกสิบหกบาทแพงแต่ว่ามันอร่อยอ่ะ อร่อยเนอะอร่อยเนอะอร่อยอร่อยอร่อยเฮ้ยอันนี้อร่อยจริงนะถ้าแบบลูกก็สิบบาทซื้อมากินเล่นเนาะ
กินทุกวันเลย
เอออ่ะกินแล้วนะ
อืมแต่ไส้เปรี้ยวมากเลยอ่ะเหมือนเหมือนเป็นตาพอกัดไปเป็นเลือด
มันใครต้องตัดดีว่าตรงนี้มันแกะออกปะ
เฮ้ยเฮ้ยตาเป็นไงมั่ง
แกะไม่ออก
เฮ้ยไม่คือแบบมันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ
อืมเนี่ย
ใช่
มันเนื้อเดียวกันอ่ะ
อร่อย แต่แพง
อยากดูรสชาติมั่ง
เฮ้ยอร่อยอะ
อืมเปรี้ยว
คือมันจะเป็นนิ่มๆมันเหมือนกินอะไรที่มันฟูๆนิ่มๆอ่ะ
<laughs>
เนื้อเนียนละมุนมากอร่อย
ใช่
ต้องซื้อต้องมากิน บอกแล้วถ้าลูกสิบบาทจัดเต็ม
กินทุกวันกินให้เบาหวานกิน
อืมเราต้องมากินอะไรอย่างนี้เหรอเราจะมากินอันนี้กันนะพี่อีฟคือสละชาติสละชีพเพื่อชาติเลยนะเนี่ย
งั้นหนูกินรูปโลกกัน
เฮ้ยน้องเค้กกินเหมือนกันดิน้องเค้กจะไม่กินแล้วเห็นไหมทุกคนเฮ้ยยังละมุนกับเมื่อกี้อยู่เลยอ่ะอุ้ย
อ้าวเหรอ แต่
ในไส้วะ
แต่ไส้น้องน้อยมากเลยแล้วสีอ่อน
โอ้โห ไส้น้องเหมือนเป็นโรค
ไส้น้องแบบมีนิดนึงแล้วก็อ่อนมากสี
นี่ไง แล้วเนื้อมันจะแข็งอะเห็นปะ
โอ้แบะซะ
แบะซับไม่น่ากินเลย
<laughs> ชำแหละ
แบะซับแบบอ่ะคนละครึ่งดีกว่า
มา
ทุกคนคือดูเนื้อนะเนื้อมันจะเป็นคล้ายๆกับเต้าหู้เต้าหู้เต้าหวยอะ
เนื้อเหมือนซาลาเปา
กลิ่นมันก็จะหอมละมุนแต่นั่นหอมกว่า
อ่ะหกแล้ว
กลิ่นแบบถังเคาะหน่อย
มันหวานเขาเปรี้ยวนิดนึงเฮ้ยมันก็อร่อย
อืม มันก็อร่อยแต่เนื้อมันจะหยาบกว่าอันเก่า
ไม่แต่ ใช่มันไม่ได้นิ่มอย่างนั้นแล้วแต่ไส้มันจะไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้นมันจะออกหวาน
มันจะหวานหวานละมุนละมุน
ใช่เฮ้ยถือว่า
แต่อันนั้นมันจะเปรี้ยวๆแบบลื่นๆลิ้นอร่อยแบบกลืนเข้าไปเลยอันนี้หวาน
ถือว่ากินได้เลยนะ หวานหวานเจี๊ยบ
ต่อไปลูกตาเอาสีไหนดี
เอาแดงแล้วกันอยากเป็นปีศาจ
เธอเอาอันเนี้ยที่มันมีขี้เนี่ยขี้กุ้งเนี่ยเฮ้ยทุกคนดูดิทุกคนมาดูใกล้ๆ
<laughs> เฮ้ยทุกคน ทุกคน
คืออันนี้กลิ่นแบบกลิ่นสังเคราะห์มากๆทุกคนดูดิมันอืดมาก
เหมือนอะไรรู้ปะ feel เหมือน
ทุกคนดึงก็ไม่ขาดอ่ะกินแล้วโอ้โห
โอ้ มัสเมโล่วะ
ดูสิหน้าตาน่ากลัวเลยมันน่ากินไหมเหมือนลูกเกดไหม
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
เหมือนลูกเกด
มันทำไมมันดำจังอ่ะมันอันนี้มันมีลูกตาแตกด้วย
<laughs> กินนะกินแล้วนะโอ้โห
โอ้โห ดึงโอ้ my god
สัมผัสแรกนะ เหนียวและแป้งแข็ง
เหนียวแป้งแต่กินได้คล้ายๆกับขนมไอ้นี่ขนมแฮมเบอร์เกอร์ในเซเว่น
ใช่
อืม
โอ้เขาเห็นปะเขาแยก layer เป็นสีดำสีแดงเนี่ยแต่ว่าอันของแท้เนี่ย
อืม
มันจะรวมกัน
มันเป็น layer เดียวกันใช่
มาแล้วมาดูไอ้ลูกนี้
โลก
ลูกโลก
ของเรา
อุ้ยมันก็เหนียวอ่ะทุกคนดูพี่อีฟดิพี่อีฟก็แบบ
อือหือ
ว้ายเฮ้ยสวยอ่ะ
ใช่สีม่วง นะคะ
โอ้โหสวยมากเลยทุกคน โอ้โหสวยจริงๆโอ้โห
ไส้เหมือนไส้บลูเบอร์รี่ปะ
อ่ะน้องเค้กไปคือมันจะมีอันนี้มันจะไม่ได้เป็นไส้ตรงกลางนะ
อ
มันจะเป็นืไส้ข้างบนแล้วเป็นไส้สีม่วง
ม
เนื้อมันก็จะแบบหยาบๆหน่อยอ่ะลองกินสิ
ใช่เนื้อเหมือนในนี่เลย
อืม หวานเจี๊ยบเลยอืม
อืม
เฮ้ยอร่อยนะ
แต่ไส้ไส้อะตอนแรกคิดว่าบลูเบอร์รี่แต่ความเป็นจริงมันไม่ได้บลูเบอร์รี่อะ
คล้ายๆบลูเบอร์รี่แต่ว่าเนื้อมันหยาบแต่รู้สึกอร่อยกว่าคล้ายๆรสชาติอันนี้แหละแต่เนื้อมันจะหยาบกว่าคล้ายๆกันเลยรสชาติเหมือนกันเลย
แล้วแข็งกว่านิดนึง
เพราะราคาสิบเอ็ดบาทบอกเลยว่าประทับใจอันนี้มากอร่อย
ใช่ จริงแบบไม่น่าเชื่อเอ้ยกด
คือซื้อมากินเล่นได้เลยถ้ามันถูกแต่ตอนนี้มันยังราคาแรงๆอยู่เนาะหกสิบหกบาทสองลูกก็หนึ่งร้อยสามสิบสี่บาทโอ้ยแพงอ่ะ
คำเดียวหมดแล้วอ่ะ
กิน เค เอฟ ซี ได้ชุดนึงเลยอ่ะกินแบบ
เอาเรียกว่าแบบ
กินหนำสำราญ
พิซซ่า
สั่งสั่งมาลูกนึงกินให้หายาก
เลย
<laughs> เอาให้รู้ว่าเป็นยังไง
เมื่อกี้กินแบบกลืนไปในคอ
แล้วก็หมดไปเลย
รั่วเข้าไปเลยก็ถ้าใครอยากไปกินนะก็ลองสั่งได้ทางอินเทอร์เน็ตแต่ว่าต้องดูให้ดีนะดูตามแบบพี่อีฟบอกเลยมันก็จะได้ของแท้แบบไม่โดนหลอกนะคะ
ใช่ค่ะวิ
คือดูไปเป็นยี่สิบสามสิบล้านถึงได้ของแท้
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่า
อืมหาไม่เจอเลยไม่มี
เขาบอกว่าของแท้จะห้าสิบบาทขึ้น
ราคาไม่เกี่ยวบางทีราคาห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเนี่ย
คือพี่
ก็ของ
ของของ
ทิมอ่ะ
ปลอม
ปลอม
พี่ทิมอ่ะคือร้านเนี้ยที่พี่อีฟสั่งอ่ะคือพี่อีฟเอาร้านที่น่าเชื่อถือ
แปะลิงก์
แล้วก็ สั่งแบบว่าดูต้องเลือกดูร้านที่น่าเชื่อถือจริงๆนะแล้วก็ต้องดูด้วยต้องศึกษาก่อนซื้อไม่งั้นจะได้ของปลอมในราคาของแท้
ใช่
เออ
เข้าใจไหม
แล้วมันจะแพงมากด้วย
มากกว่าด้วย
บางทีก็อาจจะแพงกว่าหกสิบหกบาทด้วยซ้ำ
เผลอๆได้อย่างนี้มา ตาถลนปิ้นออกมา
ใช่ใช่ก็วันนี้นะคะถือว่าเป็นปุนบุญปากของพี่อีฟและน้องเค้กมากๆเลยเพราะว่ามันอร่อยเนอะน้องเค้กเนอะถือว่าเป็นแบบของกินที่เขาฮิตกันอร่อยแบบปกติจะกินแบบเผ็ดจ๋าอะไรของเราอะ
บุนบุนบุนปาก ใช่ แบบหายากนะที่แบบฮิตพวกเยลลี่หวานๆอ่ะใช่
แต่วันนี้ คิดแล้วมันอร่อย อร่อยจริงๆเพราะพี่อีฟไม่กินของหวานนะ
ปิ้วปิ้ว
โอเคสำหรับวันนี้ถ้าใครอยากกินอยากลองไปหาเลือกซื้อดูแต่ว่าถ้าใครงบน้อยก็พี่อีฟแนะนำเป็นอันเนี้ยลูกละสิบเจ็ดบาทอะ
อันนี้ไม่แนะนำ
พอถูๆไถๆไปได้แต่ถ้าจะกินอันเนี้ยลูกละสิบเอ็ดบาทอะก็ให้ลองไปกินไอแฮมเบอร์เกอร์ในเซเว่นเหมือนกันเลยรสชาติเหมือนกันเลย
ก็กินได้ ใช่ texture เหมือนกันเลย
ใช่ส่วนอันนี้นะมันก็คล้ายๆกับไอตัวสิบเจ็ดบาทแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่น้องๆใครเคยกินเจลลี่ลูกตาแบบไหนเข้ามาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี้สำหรับวันนี้
ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย